ผู้คนในชนบทป่าดงภาคเหนือเชียงใหม่สมัยโบราณนานมามีตำนานเรื่องอาถรรพ์ป่าชนิดหนึ่งเรียกว่าเสือเย็น เสือเย็นนี้คือคนที่จะกลายร่างเป็นเสือในตอนกลางคืนแล้วออกไปไล่ล่าจับสัตว์หรือผู้คนในหมู่บ้านชายป่ากินเป็นอาหารพอใกล้รุ่งเช้าก็จะกลายร่างเป็นคนธรรมดาแฝงตัวอยู่ในบ้านเรือนหรือในกระท่อมกลางป่าชายป่ามักไม่ค่อยสุงสิงกับผู้คนทั่วไป คนที่กลายร่างเป็นเสือเย็นหรือที่ทางภาคกลางเรียกว่าเสือสมิงนี้มีสาเหตุมาจากการเรียนมนต์อาคมหรือว่าสักยันต์คนในภาคเหนือบางคนสนใจการเรียนมนต์ลงอาคมสักยันต์ไว้เป็นพลัง มีคาถาอาคมบางบทบางตำราเรียกว่าคาถาเสือโคร่งลงยันต์สักยันต์รูปเสือโคร่งลงอาคมไว้ตามส่วนต่างๆของร่างกายเมื่อภาวนาปลุกเสกแล้วก็จะเกิดอาถรรพ์เกิดความฮึกเหิมเกิดตปะเตชะข้าศึกศัตรูเห็นแล้วก็จะเกิดความยำเกรงหวาดกลัวไม่กล้าเข้ามาต่อกร คนที่เรียนมนต์อาคมหรือสักยันต์เสือเหล่านี้บางคนถึงกับแปลงกายเป็นเสือได้ ตอนดึกๆจะภาวนามนต์แล้วกลายเป็นเสือเย็นเพ่นโผนออกไปท่องเที่ยวในแดนดงภูดอยแต่ก็มีหลายคนที่กลายร่างเป็นเสือเย็นโดยมิได้ตั้งใจมิได้ปรารถนาเนื่องจากอาคมมนตราที่ร่ำเรียนมาเข้าตัวใช้อาคมไปในทางเบียดเบียนในทางชั่วทำร้ายคนดีคนสุจริตบ่อยๆทำสิ่งต้องห้ามที่ครูบาอาจารย์ห้ามไว้ในที่สุดมนต์อาคมหรือยันรูปเสือนั้นก็จะเข้าตัวไม่สามารถควบคุมได้และต้องกลายเป็นเสือเย็น คนที่เป็นเสือเย็นจะเริ่มมีอาการกิริยาท่าทางค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยทีละน้อยไม่มีสติสัมปชัญญะจำลูกจำเมียไม่ได้จะคูคำรามทำเสียงโหกหากโหกหากหายใจแรงฟืดฟาดดวงตาทั้งสองข้างจะแข็งกร้าวไม่ค่อยกระพริบจะจ้องเขม็งมีท่าทางระแวดระวังตัวลืมตาโพลงอยู่ตลอดเวลาจะคลานวนเวียนไปมาในบ้านทำท่าทางเหมือนเสือจากนั้นเล็บมือเล็บเท้าก็จะงอกยาวกลายเป็นเสือที่มีเล็บแหลมคมพอเล็บงอกแล้วต่อไปเขี้ยวก็จะงอกแหลมในปากทั้งล่างและข้างบนฟันในปากจะกลายเป็นฟันแหลมคมต่อไปหูทั้งสองข้างก็จะเปลี่ยนมาถึงขั้นตอนนี้จะหายใจแรงจนอกและท้องกระเพื่อมกระเพื่อมแล้วลายเสือเหลืองดำเป็นริ้วๆจะเกิดขึ้นทั่วลำตัว ตามด้วยขนที่ผุดงอกตามขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ร่างกายที่เป็นมนุษย์จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใบหน้าเปลี่ยนเป็นเสืออย่างสมบูรณ์หางงอกยาวออกมากวัดแกว่งแล้วเพ่นโผนเข้าไปในป่าคนที่กลายเป็นเสือเย็นส่วนใหญ่จะขาดสติจำญาติพี่น้องลูกเมียไม่ค่อยได้บางรายถึงกับทำร้ายทำลายคนในครอบครัวของตนคนที่รู้ว่าตัวเองกลายเป็นเสือเย็นแล้วไม่มีทางแก้ไขแล้วจึงมักจะหลบลี้ออกจากครอบครัวไปหลบไปซ่อนอยู่ตามลำพังในป่าเพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ใครเห็นถึงภาวะความเป็นไปอันน่าสะพรึงกลัวของตน จากตำนานอาถรรพ์ที่เล่าสืบต่อกันมาแต่โบราณนี้จึงทำให้ผู้คนชาวเหนือล้านนาเชียงใหม่หวาดกลัวเสือเย็นกันยิ่งนักกลัวถึงขนาดว่าหากเห็นพระธุดงค์ปักกรดอยู่ตามลำพังกลางดงกลางป่าหรือตามหัวไร่ปลายนาชาวบ้านบางคนก็คิดอกุศลถึงกับปรักปรำว่าท่านเป็นพวกเสือเย็นแปลงตัวมา ปีพ.ศ. 2492 หลวงปู่จามมหาปุญโญบวชแล้วได้11พรรษาอายุ40ปีเศษหลวงปู่ได้แบกกรดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกไปตามลำพังจนถึงหมู่บ้านป่าแห่งหนึ่งเขตอำเภอสันกำแพงเมื่อท่านไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าชาวบ้านสองคนเกิดมีจิตศรัทธานิมนต์ให้ท่านพักอยู่ โดยพาท่านไปอยู่บนจอมปลวกใหญ่ปลายนาใกล้ชายป่าซึ่งอยู่ห่างหมู่บ้านออกไปเป็นสถานที่วิเวก พ่อเฒ่าใจบุญคนนั้นบอกท่านว่า ตุเจ้าแถวนี้ในป่ามีเสือ เสือมักจะออกมาจับควายของชาวบ้านไปกินเสมอเสมอตุเจ้าระวังตัวต้วยเน้อกลางค่ำกลางคืนอย่าลงไปจากเพิงพักบนจอมปลวกแห่งนี้ แล้วพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผู้แสนดีก็ชวนคนรู้จักมาสร้างแคร่นอนเพิงพักให้ท่านได้อาศัยบนจอมปลวกกว้างใหญ่ซึ่งแวดล้อมด้วยหมู่ไม้ โดยตัดไม้ง่ามสี่หลักมาทำเป็นเสาสี่มุมไม่สูงเท่าใดนักตัดไม้ท่อนกลมๆขนาดเท่าแขนมาพาดเรียงติดกันจนเต็มพื้นที่เป็นแคร่สำหรับนั่งและนอนพื้นปูทับด้วยเสื่อลำแพนหลังคาก็นำฟางข้าวแห้งๆมามุงบังไว้พอกันน้ำค้างที่จะตกลงมายามดึกเนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาว หลวงปู่จามท่านก็ให้มุ้งกรดบนเพิงพักจอมปลวกใหญ่แห่งนั้น พ่อเฒ่าแม่เฒ่าและชาวบ้าน 3-4 คนก็ถากถางบริเวณรอบๆให้โล่งเตียนทำที่เดินจงกรมให้แล้วก็นิมนต์ให้ท่านเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านซึ่งอยู่ไกลออกไปจากชายป่าแห่งนั้นหลวงปู่จามมหาปุญโญได้ใช้จอมปลวกอันวิเวกเป็นที่เจริญพระกรรมฐานอยู่ตามลำพังญาติโยมในหมู่บ้านก็ร่ำลือบอกต่อๆกันไปว่า พวกเฮาเนอมีตุ๊ป่าตนหนึ่งมาปักกลดอยู่เดียวดายชายป่า ร่ำลือกันแล้วบางคนก็สงสัยซุบซิบนินทาไม่ไว้วางใจพูดกันไปต่างๆนานาว่า โต๊ะอะหยังบ่อยู่ในวัดในวามาซุ่มซุ่มซ่อนซ่อนอยู่ในดงในป่าเช่นนี้เหรอ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าและชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาก็พูดบอกชาวบ้านเหล่านั้นว่า พวกเฮาทั้งหลาย ตุ๊เจ้าเปิ้นเป็นตุ๊ป่าเป็นพระธุดงค์กรรมฐานท่านเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมไม่คลุกคลีกับผู้คนเปิ้นบ่มีพิษบ่มีภัยอันใดท่านเป็นเนื้อนาบุญ พวกชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาก็บอกกันอย่างนี้ลุงกำนันซึ่งเป็นผู้ปกครองผู้คนชาวบ้านก็ออกไปดูไปสนทนากับหลวงปู่จามครั้นเห็นว่าท่านเป็นพระธุดงค์กรรมฐานก็พอใจไม่ได้รังเกียจไม่ได้ขับไล่ท่านแต่ประการใด หลวงปู่จามมหาปุญโญจึงบำเพ็ญภาวนาอยู่ณที่นั้นซึ่งการภาวนาของท่านได้เจริญก้าวหน้าไปตามลำดับสามารถเข้าฌานได้ล้ำลึกคราวหนึ่งคราวหนึ่งนานหลายชั่วโมงแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็บังเกิดขึ้น7 วันต่อมาใกล้ค่ำกลางฤดูหนาววันหนึ่งมีควายของชาวบ้านหมู่นั้นจำนวน7 ตัวพวกเขาปล่อยให้มันมาหากินอย่างอิสระเพราะพ้นฤดูทำนา ควายกลุ่มนั้นหากินกันมาตลอดวันแล้วพอพลบค่ำพวกมันไม่พากันกลับเข้าคอกในหมู่บ้านมันพากันมาหากินหญ้าอยู่รอบๆจอมปลวกที่ท่านพักอาศัยอยู่ หลวงปู่จามเห็นแล้วก็นึกสงสารเป็นห่วงพวกมันเพราะตลอดช่วง7 คืนที่ผ่านมานั้นท่านมักจะได้ยินเสียงเสือร้องคำรามแว่วมาจากป่าใกล้ๆบริเวณนั้นเสมอ ระวังเนอพวกสูหนาค่ำมืดแล้วบอกกลับเข้าคอกระวังเสือจะมากัดเอาเนอ ควายกลุ่มนั้นต่างได้ยินเสียงของท่านพวกมันพากันยืนมองดูท่านในตาแป๋วคล้ายจะเข้าใจถึงความเมตตากรุณาที่ท่านมีต่อมัน แต่พวกมันก็ไม่พากันไปกลับพากันมานอนอยู่ใกล้ๆจอมปลวกห่างออกไปประมาณ15 เมตรท่านก็จึงสุดแท้แต่พวกมันเดินจงกรมกลับไปกลับมาอยู่หน้าจอมปลวกเช่นนั้นไม่สนใจพวกมันอีกท่านเดินบ้างนั่งบ้างทำกรรมฐานภาวนาอยู่จนดึกดื่นเสียงเสือก็คำรามแว่วมาจากในดงพอเที่ยงคืนท่านก็พักนอนในมุ้งกรดพอตี 3ท่านก็ตื่นลุกขึ้นเดินออกจากมุ้งกรดล้างหน้าบ้วนปากเพื่อสวดมนต์และเจริญภาวนาอันเป็นกิจวัตร ควายกลุ่มนั้นนอนรวมกันอยู่ใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างตัวใหญ่4 ตัวตัวน้อย3 ตัวท่านสุมไฟขึ้นกองหนึ่งแล้วกลับเข้ามุ้งกรดสวดมนต์ทำวัดเช้าอยู่ครึ่งชั่วโมง ก็ออกไปเดินจงกรมต่ออยู่ข้างกองไฟ ตอนที่ท่านจะเดินจงกรมยังเห็นควายนอนกันอยู่ครบ7ตัว แต่มีควายน้อยตัวหนึ่งมันตื่นขึ้นแล้วลุกขึ้นเดินหากินหญ้าอยู่ใต้แสงจันทร์มันเดินออกห่างจากฝูงหลวงปู่จามก็เดินจงกรมอยู่เกือบชั่วโมงแล้วเปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งภาวนาโดยเข้าไปนั่งภาวนาอยู่ในมุ้งกรดเมื่อนั่งแล้วฌานสมาธิของท่านก็มั่นคงแน่วแน่เป็นอัปปนาสมาธิที่ลึกล้ำในช่วงที่ท่านดำรงอยู่ในฌานนั้นเสือใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งหมอบซุ่มดูอยู่ในพุ่มไม้ก็ได้โอกาสพอควายน้อยที่น่าสงสารเดินแทะเล็มหญ้าซึ่งชุ่มฉ่ำด้วยหยาดน้ำค้างยามดึกห่างจากฝูงไปได้หน่อยหนึ่ง เสือหิวตัวนั้นก็พุ่งกระโจนเข้าตะครุบกัดเข้าที่คอของควายน้อยแล้วลากดึงไปไกลจากจอมปลวกที่หลวงปู่นั่งเข้าฌานอยู่ประมาณ100 เมตรควายน้อยชะตาขาดตัวนั้นพอมันถูกเสือกัดมันก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและตกใจกลัวเสียงดังลั่นก้องกังวานไปในความมืดตอนใกล้รุ่ง ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ5 นาฬิกาควายตัวอื่นๆที่เหลืออีก6ตัวก็ร้องแล้ววิ่งแตกตื่นเตลิดกลับเข้าไปยังหมู่บ้านเสียงร้องครวญครางของควายน้อยที่น่าสงสารดังโหยหวนไปถึงหมู่บ้านกำนันและชาวบ้านก็ตกใจถือมีดถือปืนวิ่งเฮโลกันมาตามเสียงควายที่ร้องครวญครางอยู่นั้น ฝ่ายเสือร้ายตัวนั้นมันก็พยายามขย่ำควายน้อยจนตายแต่ยังไม่ทันจะได้กัดเนื้อฉีกกินกำนันและชาวบ้านก็เอะอะกันมาถึงซะก่อนเสือตัวนั้นมันจึงกระโจนหนีเข้าป่าไปทิ้งซากควายไว้ในพงหญ้าใต้ต้นไม้ หลวงปู่จามนั่งสมาธิภาวนาตั้งแต่ตี 4 กว่าๆจนถึง6 นาฬิกาก็ออกจากฌานสมาธิพวกชาวบ้านซึ่งพบซากควายตัวนั้นแล้วก็พากันเดินเข้ามาถามท่านว่า ตุ๊เจ้าท่านอยู่ใกล้ๆบ่ได้ยินเสียงเสือกัดควายเหรอ หลวงปู่จามก็ตอบเข้าไปตามความจริงว่า บ่อาตมาบ่ได้ยินเลยอาตมานั่งภาวนาอยู่ตั้งแต่4 นาฬิกาจนแจ้งพอออกจากมุ้งกรดก็เห็นพวกโยมมาเอะอะกันนี่แหละ บ่แม่นตุ๊เจ้านอนหลับเหรอชาวบ้านถาม บ่อาตมานั่งภาวนาอยู่ โอ้แปลกนะตุ๊เจ้าอยู่ใกล้ๆบ่ได้ยินทั้งๆที่เสียงควายมันฮ้องดังเข้าไปถึงหมู่บ้านโน้น พวกชาวบ้านต่างพากันพิศวงสงสัยไปตามๆกันแต่หลวงปู่จามก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้พวกเขาเข้าใจได้อย่างไรท่านจึงนิ่งเสียแล้วครองจีวรอุ้มบาตรเดินเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเนื่องจากเป็นเวลาเช้าแล้ว พวกชาวบ้านเหล่านั้นก็พากันไปชำแหละเนื้อควาย ตอนสายๆหลวงปู่จามกลับจากบิณฑบาตแล้วพวกชาวบ้านชำแหละเนื้อควายเสร็จก็พากันหาบเนื้อควายกลับเข้าหมู่บ้านไป พอสายขึ้นมาหน่อยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่มีจิตศรัทธาทั้งคู่นั้นก็ได้พากันมาสีหน้าท่าทางเป็นห่วงเป็นใยไม่สบายใจประนมมือพูดบอกหลวงปู่จามว่า ตุ๊เจ้า นิมนต์ไปพักในสวนลำไยของเฮาเตอะอย่าอยู่ตรงนี้เลยบ่ปลอดภัยเสือมันหายแล้วอีกประการหนึ่งคืนนี้พวกชาวบ้านเจ้าของควายเขาจะมานั่งห้างดักยิงเสือตัวนั้น หลวงปู่จามได้ฟังพ่อเฒ่าพูดก็ตอบไปว่า โยมพ่อเฒ่า อาตมาบอกกลัวเสืออยู่บนจอมปลวกนี้วิเวกดีแล้วส่วนพวกที่จะมานั่งห้างเขาก็คงจะนั่งห้างตรงต้นไม้ห่างออกไปตรงซากควายโน้น ก็ไกลจากที่นี่อยู่อาตมาบ่ไปดอกอย่าห่วงอาตมาเลย ตุ๊เจ้าหากตุ๊เจ้าบ่ไปเฮาจะมานอนเป็นเพื่อนเนอ บ่ต้องอาตมาอยู่คนเดียวได้ ตุ๊เจ้าบ่กลัวเหรอ พ่อเฒ่าถามอย่างห่วงใย ก็กลัวอยู่แต่คิดว่ามันคงบ่ทำร้ายเพราะบ่เคยมีเวรกรรมต่อกันหากจะทำมันคงทำมาหลายคืนแล้วได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่แถวนี้ท่านยืนยันอย่างเด็ดเดี่ยวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไม่รู้จะทำประการใดจึงพากันกลับบ้านไปด้วยจิตใจเป็นกังวล คืนนั้นพวกชาวบ้านก็พากันมานั่งห้างคอยเฝ้ายิงเสือที่จะหวนกลับมากินซากควายส่วนหลวงปู่จามก็ไม่ได้สนใจท่านเฝ้าเดินจงกรมนั่งภาวนาอบรมจิตเจริญกรรมฐานของท่านอยู่ตามลำพังบนจอมปลวกแต่คืนนั้นเสือไม่มาพวกชาวบ้านที่เป็นพรานจะมายิงเสือต่างพากันผิดหวังไปตามๆกันเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านคนกลุ่มนั้นบางคนมีจิตใจเป็นบาปอกุศลจับกลุ่มพูดคุยกันว่า แปลกนะตุ๊ป่าบนจอมปลวกนั่นอยู่ใกล้ๆเสือกัดควายควายฮ้องเสียงโหยหวนกลับบอกว่าบ่ได้ยินเสียง บางทีตุ๊ป่าตนนั้นมันอาจเป็นเสือเย็นก็ได้นะกลางคืนกลายเป็นเสือกินควาย ชาวบ้านใจอกุศลเหล่านั้นก็พูดต่อๆกันไปพากันรังเกียจหลวงปู่จามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผู้มีใจกุศลศรัทธาได้ยินข่าวนั้นก็ร้อนอกร้อนใจพากันมาพูดบอกเตือนหลวงปู่จาม ตุ๊เจ้าเอ๋ยพวกคนบาปมันนินทาว่าตุ๊เจ้าเป็นตุ๊ป่าเสือเย็น พวกเฮาเป็นห่วงท่านเหลือเกิน ว่าเป็นหยังโยมเอ๋ยอาตมาบ่ใจเสือเย็นหลวงปู่จามก็บอก ข่าวตุ๊ป่าเสือเย็นกินควายดังร่ำลือไปทั่วหมู่บ้านตำบลหลวงปู่จามก็รู้แต่ท่านไม่หนีคนที่มีปัญญามีศรัทธารักท่านก็มากมี คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อท่านถือว่าท่านบริสุทธิ์เป็นพุทธสาวกของพระพุทธองค์ เหตุการณ์ร้ายแรงมากยิ่งขึ้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเจ้าดวงเป็นหลานชายแท้ๆของลุงกำนันเจ้าดวงคนนี้นิสัยไม่ดีเป็นอันธพาลเกเรมีเมียแล้วมีลูก2 คน นายดวงไม่มีความรับผิดชอบครอบครัวทิ้งลูกทิ้งเมียไปเที่ยวหากินอยู่ที่ลำปางลำพูนเชียงรายอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางไปอยู่ไหนก็มีเมียที่นั่นมีเมียถึง5 คนทิ้งเมียนั้นไปหาเมียนี้แล้วเที่ยวปล้นเที่ยวจี้ลักขโมยเขากินนานๆจะแวะมาบ้านที่สันกำแพงสักทีหนึ่งลุงกำนันก็ต้องรับภาระดูแลเมียและลูกให้มันบังเอิญเหลือเกินช่วงนั้นเจ้าดวงอันธพาลนิสัยโจรก็กลับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียของมันที่สันกำแพงพอดี เจ้าดวงใจบาปได้ยินชาวบ้านพากันพูดว่าที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านมีตุ๊ป่าเสือเย็นกินควายตนหนึ่งปักกลดอยู่เจ้าดวงก็ผสมโรงเชื่อตามเขาทันทีบอกชาวบ้านว่า ข้าจะไปพิสูจน์เองหากตุ๊ป่าตนนั้นเป็นเสือเย็นข้าจะจัดการมันเองบ่เอาไว้ เจ้าดวงใจบาปก็แซงมาหาหลวงปู่จามทำทีมาพูดมาคุยที่จอมปลวกมาด้อมด้อมมองมองสังเกตดู มันมาเรื่อยวันสองวันก็มามาแล้วก็แกล้งพูดคุยตาก็สอดสายจับผิดว่าตามจีวรตามบริขารของท่านตามร่างกายของท่านจะมีรอยเลือดติดค้างอยู่หรือไม่ มามองมาคุยบางทีก็ซุ่มดูอยู่ห่างๆหลายวันทีเดียว แล้ววันหนึ่งนายดวงก็ได้ตัดสินใจทำบาปหนักแต่หลวงปู่จามไม่รู้ไม่คิดว่านายดวงจะทำกับท่านถึงขนาดนั้น ตอนบ่ายใกล้ค่ำขณะที่หลวงปู่นั่งพักอยู่ใต้ต้นหว้าใกล้จอมปลวกท่านแลเห็นนายดวงแบกปืนลูกซองยาว5 นัดเดินลัดทุ่งตรงมาแต่ไกลหลวงปู่จามเห็นแล้วก็คิดว่าคงจะมาซุ่มดักยิงเสือหรือว่าดักยิงเนื้อในตอนกลางคืนก็เป็นได้จึงไม่สนใจเฝ้ามองดูมันพอตกค่ำตะวันโพลเพลความมืดโรยตัวลงมา หลวงปู่ก็นั่งนิ่งขัดสมาธิเจริญภาวนาอยู่ใต้ต้นหว้าแล้วบัดดลนั้นเสียงปืนก็ดังลั่นขึ้นทีละนัด ทีละนัดทิ้งระยะห่างกันเล็กน้อยเสียงปืนดังแรงมากจนท่านตกใจกลิ่นควันปืนฟุ้งตลบไปทั่วหลวงปู่ก็นึกในใจของท่านว่า โอ้เจ้าคนนี้มายิงอะไรหนอทำไมมายิงใกล้เฮานักท่านก็สำรวมใจของท่านเข้าสมาธิของท่านต่อไปไม่ได้ลืมตาไปสอดส่ายมองหามัน ท่านเล่าว่าท่านไม่ได้เข้าฌานสมาธิหรอกในตอนนั้นตอนที่เสียงปืนดัง ท่านนั่งหลับตาทบทวนภาวนาพระปาติโมกข์อยู่ในใจ ฝ่ายเจ้าดวงคนบาปหลังจากซุ่มยิงหลวงปู่จามในระยะใกล้แล้วเห็นท่านยังคงนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นหว้ากระสุนปืนลูกซองที่มันยิงใส่ไม่ได้ระคายเคืองท่านเลยมันก็รู้สึกประหลาดอัศจรรย์ใจกระสุนในรังเพลิงหมดจึงเดินจ้ำกลับเข้าไปในหมู่บ้านเที่ยวพูดบอกชาวบ้านว่า เฮ้ยพวกเฮาตุ๊ป่าตนนั้นบ่ใจเสือเย็นหรอกโว้ยท่านเป็นตุ๊ป่าที่มีอาคมขลังศักดิ์สิทธิ์แต๊ๆข้าไปยิงมาแล้วเมื่อตอนค่ำข้ายิงใกล้ๆ3 นัด3 นัดแรกท่านบ่เป็นอะหยังเลยแปลกแท้ๆข้าไม่แน่ใจเลยลองยิงขึ้นฟ้าอีกนัดหนึ่งลูกปืนก็ทะลุกิ่งไม้ใบไม้เหลืออีกนัดหนึ่งข้าก็ลองยิงใส่ท่านอีกเป็นนัดสุดท้ายก็เห็นท่านนั่งนิ่งเฉยอยู่บ่เป็นอะหยังข้าซุ่มหมอบอยู่นานจนท่านลุกเข้ามุงกรดเก่งแต๊ๆประหลาดแต๊ๆหนาตุ๊ป่าตนนี้ข้าก้มกราบขอขมาท่านแล้วก็กลับมานี่ละ คืนนั้นเรื่องเจ้าดวงซุ่มยิงตุ๊ป่าดังไปทั่วหมู่บ้านปรากฏว่าพอฟ้าสางเท่านั้นลุงกำนันก็ถือขันข้าวตอกดอกไม้ขันใหญ่เดินกระหืดกระหอบหน้าตื่นมาหาหลวงปู่จามแต่เช้ามืดหลวงปู่จามเห็นลุงกำนันมาก็ถามว่า มาเนี้ยอะหยังหือลุงกำนัน ก็มาหาตุ๊เจ้านี่ละ เอ นั่นเอาขันข้าวตอกดอกไม้มาเนี้ยอะหยังหนอ ลุงกำนันก็นั่งลงประนมมือค้อมตัวค้อมหัวพูดอย่างเสียใจนักว่า ขอสุมาเตอะตุ๊เจ้าเอ้ยตะวันนี้ตอนค่ำไอ้ดวงหลานเฮามันมาซุ่มยิงท่านแล้วมันก็ไปประกาศบอกชาวบ้านว่ามันยิงเพื่อพิสูจน์เสือเย็นมันคิดว่าตุ๊เจ้าเป็นเสือเย็นกินควายยิงแล้วมันก็ไปบอกว่าตุ๊เจ้าบ่ใจเสือเย็นตุ๊เจ้าเอ๋ยเฮาเสียใจนักหลานเฮามันบ่ดีเฮาไล่มันหนีไปแล้วเฮาบ่ให้มันอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วนี่ลูกเมียของมันก็เสียใจแต่งขันข้าวตอกดอกไม้มาขอสุมาท่านให้เฮามาแทนขอสุมาเตอะขอสุมาเตอะตุ๊เจ้าเอ๋ย หลวงปู่จามพอทราบเรื่องราวดังนั้นก็บอกลุงกำนันว่า ลุงกำนันอาตมาก็เห็นมันแบกปืนมาวนเวียนอยู่คิดว่ามันคงจะมายิงสัตว์อะหยังสักตัวสักอย่างก็บ่ได้สนใจมันบ่คิดบ่นึกว่ามันจะมายิงมาฆ่าอาตมาให้อโหสิกรรมบ่ถือโทษโกรธเคืองมันดอกลุงกำนัน พักเดียวเท่านั้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าและชาวบ้านมากมายก็พากันมาจนเต็มลานหน้าจอมปลวกเอาอาหารมาถวายถึงที่ไม่ให้ท่านต้องเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหลวงปู่จามก็ให้พวกเขาใส่บาตรท่านรับบาตรแล้วก็ฉันพออิ่มที่เหลือก็ให้พวกเขาได้กินกัน พอท่านฉันอิ่มแล้วก็ให้พร พวกชาวบ้านก็พากันมารุมมาล้อมสอบถามท่านขึ้นว่า โต๊ะเจ้ามีของดีอะหยังเจ้าดวงมันจึงยิงท่านบ่เข้า หลวงปู่ก็ตอบว่า บ่มีดอก บ่เจื้อพวกเฮาบ่เจื้อขอดูหน่อยเต๊อะท่านเอ๋ย หลวงปู่จามก็บอกว่าบ่มี แล้วก็เทย่ามให้พวกเขาดู พวกเขาเห็นแล้วก็ต่างเงียบแลดูตากันทันใดนั้นพ่อเฒ่าคนที่มีจิตศรัทธาทำที่พักถวายให้ท่านตั้งแต่แรกก็ตบอกผางผางหันไปต่อว่าชาวบ้านทั้งหลายเสียงดังว่า นี่ละพี่น้องทั้งหลายเห็นบ่เปิ้นเป็นตุ๊เจ้าที่ดีบ่ใจเสือเย็นกินควายพี่น้องทั้งหลายก็บ่เชื่อข้า ชาวบ้านทั้งหลายก็พากันเงียบอย่างสำนึกผิด หลวงปู่จามก็พูดบอกพวกเขาขึ้นว่า เอาละญาติโยมทั้งหลาย ดีแล้วที่พากันมาหลายผู้หลายคนมาพร้อมเพรียงกันอยู่ที่นี่อาตมามาพักอยู่ที่นี่ก็หลายวันหลายคืนแล้วนะบัดนี้ก็จะขอถือโอกาสบอกลาญาติโยมออกธุดงค์ต่อไปและที่ไปนี้ก็บ่ใจว่าโกรธแค้นเจ้าดวงหรอกแต่จะไปตามประเพณีของพระธุดงค์ขอให้สูเจ้าทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้อาตมาด้วยเนอและกรรมเวรอันใดที่อาจจะเคยล่วงเกินกันและกันก็ขอให้อโหสิกรรมกันอย่าได้มีกรรมมีเวรต่อกันและกันเลยอาตมาจะขอลาแล้วนะ พวกญาติโยมชาวบ้านเหล่านั้นต่างเสียใจร้องไห้พากันกราบขอขมาท่านและนิมนต์ให้ท่านอยู่ต่อไปแต่ท่านไม่อยู่บอกพวกเขาว่าหากผ่านมาจะแวะมาเยี่ยมภายหลัง พวกเขาก็พากันเสียใจ ลุงกำนันและพ่อเฒ่าช่วยกันถือกรดถือบาตรเดินไปส่งหลวงปู่จามจนไกลจากหมู่บ้านพอสมควรแล้วก็ลากลับคืนไป หลวงปู่จามก็แบกกรดสะพายบาตรธุดงค์เรื่อยไปเที่ยวภาวนาพระกรรมฐาน จนก่อนเข้าพรรษาปีต่อมาท่านไปพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง ลุงกำนันและพ่อเฒ่าจากสันกำแพงบ้านนั้นก็มาตามหาหลวงปู่จามจนพบมาก้มกราบนิมนต์ขอให้ท่านกลับไปจำพรรษาโปรดชาวบ้านหมู่นั้นอีกแต่หลวงปู่จามไปไม่ได้เพราะรับนิมนต์จากท่านสมภารวัดเจดีย์หลวงไว้ก่อนแล้วพ่อเฒ่าและลุงกำนันก็ยอมรับยอมเข้าใจก่อนจะกลับไปลุงกำนันได้เล่าชะตากรรมของเจ้าดวงหลานชายใจบาปของตนเองให้หลวงปู่จามได้ฟังว่า ตุเจ้าเอ๋ยเจ้าดวงหลานเลวของเฮามันตายแล้วหลังจากที่มันยิงท่านแล้วเฮาไล่มันหนีไปแล้วมันก็หนีไปอยู่บ้านป่าซางมันถูกเขาลอบยิงสองครั้งครั้งแรกแขนมันหักครั้งที่สองถูกที่ขาสองข้างของมันหักพอรักษาหายแล้วมันก็หนีไปอยู่ออบหลวงมันก็ถูกเขาตามไปยิงอีกเป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สามโดนที่ไหล่ซ้ายแต่บ่ตายรักษาอยู่หลายเดือนพอหายแล้วครั้งที่สี่มันหนีไปอยู่ทุ่งเสี้ยวเขาก็ตามไปยิงมันอีกคราวนี้มันตายมันบ่รอด บาปกรรมของมันที่เคยทำไว้กับตุ๊เจ้า หลวงปู่จามได้ยินได้ฟังดังนั้นก็ทอดถอนใจบอกลุงกำนันและพ่อเฒ่าว่า บ่ใจ้ดอกลุงกำนันกรรมที่เจ้าดวงมันได้ฮับบ่ใช่เหตุจากอาตมาดอกแต่เกิดจากกรรมที่มันไปเบียดเบียนปล้นจี้ชาวบ้านเขาส่วนอาตมาบ่ได้ถือโทษโกรธเคืองมันเลย ลุงกำนันและพ่อเฒ่าจากสันกำแพงก้มลงกราบหลวงปู่จามมหาปุญโญด้วยความเคารพซาบซึ้งใจแล้วอำลาจากไป สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ สาธุขอกราบนมัสการหลวงปู่จามมหาปุญโญ สาธุ สาธุ สา ธุ